ได้สวัสดีครับพบกับโทเนริคุงในในเกม Minecraft นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญชื่อ นายเอลหมิงนาย นายเอลหมิงกำลังเดินมา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดินนะฮะว่ายน้ำฮะ
ใช่กำลังว่ายน้ำ โอ้โห ทำไมมันตาขาวอะ อืม
สวัสดีฮะ โอ้มันไม่เดียวสุภาพนะพี่ พี่
<laughs> พี่ทำอะไรครับโอ้
พี่เราไม่เดียวสุภาพนะ
ย ไปไปเอาของในกล่องเลยนะวันนี้
จังหวะนี้ฮะ ก็ต้องไปขโมยของของใครก็ไม่รู้นะจังหวะนี้
โอ้โหดูเป็นโดคิงโดคิงเด็กโดโดโดคิง
ที่ขุด ของเราประมาณก็ ที่ขุดขุดกัน
ใครถามวะ
เอา
โอ้โห น่าเชื่อ
ณจังหวะนี้ฮะ
จังหวะนี้จะ
อย่ามาถ่ายเขาเลย จะถ่ายเขาจะถ่ายเขา
ทำไมไม่มีอะไรอะ
จะถ่ายเขา ห้ามเด็ดขาด
มันกำลังเอาไอรอนอยู่ในกล่องเฉยๆ
เขาอาบน้ำอยู่อย่าอย่าถ่ายเขา
ไอ้ทุย
พูดจริงเลยเขาอาบน้ำอยู่ ในลำธาร
เออ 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 นะครับเรา
ห้ามถ่ายเขาถ้าคนถ่ายเขาคือคนตาย
โอ้โห ถ่ายเฮ้ยไม่ได้ขี้นะเฮ้ยถ่าย อ่ามันมอง
ณจังหวะนี้ฮะ
อ้าวห้ามขี้
แล้วก็มาตามทุกของนะฮะจังหวะนี้
ผมกำลังครับชุดเกาะอยู่เราจะไม่ไปเนียนกัน อืมจะดำจะดำจะดำ
โอ้พี่ คนเรื่องคุณนี่นิสัยไม่ดี
ผมไม่ได้ชื่อโทนเลยผมผมชื่อคอยคุณ
บัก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 เอ้ย ที่ขุดไม่จำเป็นนะจังหวะนี้
จังหวัดนี้ทำไมชอบพูดจังหวัดนี้อ่ะเรียน
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็น
เรียนแบบ คนตืดมาหรือเปล่าครับ
ใช่แล้ว
นี่เราจะมาพาอีหน้าโยหมิง
เออ
มาดูมาดูเฮ้ย
เออ ขอโทษนะผมจะ
นี่คือเรือของเรานายรู้ไหม
ผมจะเปิดประตูครับผมขอโทษแล้วผมจะเปิดประตู
นี่นี่คือ มาดูเรือหอยทากสิ
ไอ้เชี่ย เห็นแล้วนี่เด็กตา
เออ
ทุบตาก่อน
เฮ้ย มาเรือหอยทากของฉันนายทำลูกบอลน่ะ
นี่ก็ปาก นี่ก็ปาก
ไปไปเรื่อยๆระวังฮีโร่บายมันหลอกตาแห่
ไอ้นี่รู้ป่ะ
ไม่มี
แล้วโผล่นั่นแหละที่มีฮีโร่บาย
มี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 อยู่ นอนก่อนโอ้นอนแล้ว รู้นะว่าจะทำอะไร
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจะขึ้นไปนอนโอ้โห
โอ้โห
ห้องโคตรมืดอ่ะ
อันแล้ว
เขาทบสักอันมีไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหมีเขาตั้งเยอะ
ใครอ่า มืดแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
มีนกต้องเยอะแต่ไม่เคยปาก
เอา
เปิดมอนหรือเปล่าเนี่ย
เปิด
เปิดดีมาก
<coughs>
มาไปนอนเถอะ save save ยังไม่เปิดทีครับ
เซฟรีอ๋อลืม ทำไมไม่นอนวะ
เขาอยู่ข้างบนเนี่ย
เฮ้ย นอนแม่
ไปมันนอนให้เช้าเลย ก็เดอะเออวัดเดอะ
หนูอยู่ตรงนั้น
ไป
ยาราไนกา
เอ้ยอย่าเดาเขาดิ
ยาราไนโอเคนอนแล้วนอน
โอ้ยคุณเชิญหน้าคุณไม่ดีนะ
อะไร
สงสารแก่แก่อ่านหนังสือไม่ได้
อ่ะ นะเดี๋ยวไปหาเก็บก่อนมีกูฉันเอือตกน้ำอีกแล้ว
เออสงสารมิโยโกะมิโยโกะเข้าร้านหนังสือไม่ได้
เฮ้ยใครมาทำร้านเก็บของของฉัน
สงสารมิโยโกะมิโยโกะอ่านหนังสือไม่ได้ เข้าร้านหนังสือไม่ได้
โคสโตโนโคสโตโนเพราะมันไม่มีชาว
อยากรู้ไหมทำไมอ่ะ มิโยโกะเข้าร้านหนังสือไม่ได้อ่ะ
ชาววิทยาศาสตร์
สงสารมิโยโกะ
โอ้โห มันทำอะไรมัน
ไปดูของ
โอ้ยดูมัน อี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 ไม้มันทำ
บักภูมิบักภูมิ
ไม้มันทำ สมชื่อแล้ว โอ้โห ของอิงนะเฮ้ยของสลาตันเฮ้ย
เออกลัวสลาตัน
ลองสลาตันมาอย่างไรได้กล้าสู่
ผมกลัวสลาตันเอาคืนดีกว่า
เฮ้ยนันโตะตำนานวายุสลาตัน
ไม
ที่ปู่เดน
ผมไม่ชอบสลาตันผมชอบ หนึ่งล้านมากกว่า
อ่าดูมันทำกับฉันสิต้องไปขุด
มาเลยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
โอ้โห ยังมันมันทำกับคุกเลยอ่ะ
มันโคตรลึกเลยนะรู้ไหม มันทำโคตรลึกเลยนะรู้ไหม
เออ เออ
ดูสิตอนเขายังไม่ใครใช้เลย มาผมมาช่วยคุณแล้วเอ้ยโทษทีว่าจะ
โอ้ นี่มาช่วยเลยจะไม่ตายวะ
ดีว่าจะอุดอยู่เนี่ย
พี่ทามีพลังครีมเนอะ ไม่ต้องมาขุดแล้ว
เปิดครีม
มันตายไปแล้ว
โทษทีว่า
อิดอ้อยโอ้ย
ผมว่าจะเปิดประตูฮะ
นี่มันมันไม่มีประตู ทำอะไรของมัน
มามา
อยากได้เดมอนอ่ะ โอ้ อยากได้เดมอนดูอยู่นะ เฮ้ยทำไรโอ้ยเดี๋ยวนะ
เอ อเออช่วยผมด้วย จะไปเหรอเดี๋ยวก็มาแล้วเว้ยคุณมา
อ่าฮีโร่บาย
เอออยู่บ้านก็จนเออไม่ใช่ละกลับบ้านเลย
น่ากลัว
เขากลับบ้านเลย
ใครถาม
เขาเอง สงสารแก่ จะพาแก่เข้าร้านหนังสือ
แกะตดเม้นไม่ได้
เขาเขาจะพาเขาจะแหกกฎ พาแกเข้าไปอ่านหนังสือ
เย็ดเค
เฮ้ยแกตกแกตกตก
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยน
เฮ้ยทำไงดีแกแกแกตก
ขอเปลี่ยนก่อนโอเค
แกมันตอบตกอ่ะ เออนี่พยายามจะรู้ว่าเขาอยู่ไหน เออช่วยด้วยดีดีดี
มันไปไหน
จังหวะนี้
เฮ้ยมันไปทาง diamond ว่ะเฮ้ยอย่าอย่าโด diamond
ไหนทางไหน
โอ้โหไม่ไปแล้วมันโคตรมืดเลย เราจะมาปิดปิดตำนานวายุ
มืดมากฮะจังหวะนี้
เราจะมาปิดตำนานวา
โอ้โหว่าเจอน้ำมาจากไหนเนี่ย
ยุ เราจะมาปิดตำนานวายุ วาวายุน่าจะเหมือนกันปิดเรียบร้อย ฮ่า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  ไงเจ้าขึ้นไม่ได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า
เหรอ เข้าที่ผมมาด้วยได้เข้านอน
มันไปขุดทางไหนไปทางสว่างไปทางสว่างทางสว่างคือลาวา เฮ้ยเฮ้ยนายวิ่งเจอเจอเจอ my god เจอแก
แกน่ากลัว แกแกนี้จะได้
ทางสว่างคือลาวาไม่ฮีโร่บายมาอีกแล้วเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนมันเป็นตัว H
เออ
มันมีอาถรรพ์อยู่นะครับตัว H
อาถรรพ์อาถรรพ์นะอาถรรพ์หนึ่งคนตีคนฆ่าเองอะ
ไม่ไม่ไม่รู้มันมาได้ไงเนี่ยยังไม่ขุดเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ภูมิวางดินแล้วมันเกิดอย่างนี้ล่ะไอ้ไม้อะจังหวะนี้อะ
ว้า
ตายป่ะ
สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ
เออ
See you again อ่า
สปาร์ตา
พอแล้วไม่เอา
สปาร์ตาเป็นจุด
หลุดเลย
วางโอ้ยเข้าห้องกันนะ